พี่น้องพี่น้องบ่าวบอยโศกมันบ่าวบอยโศกมัน โศกมันโศกมันพี่น้องมาเบิ่งอันนี้ครับ พี่น้องพี่น้องพี่น้องเอียงนี่เอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเอียงนี่พี่น้อง โอ้ พี่น้อง โอ้ยเบาม่วนเบาม่วน สวัสดีครับบ่าวบอยขอกราบสวัสดีพี่น้องครับ เอฟ ซี ของบ่าวบอยเดียนดินถิ่นอีสานครับแล้วก็พี่ฮดินที่อีสานน้องเมงน้องไอเจนที่อีสานพะลอครับผมพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวบอยพี่ฮดินนะครับ กับคุณยายไพ่นะครับแล้วก็บ่าวม่วนนะครับมื้อนี้มาสี่คนครับน้องเมฆบ่ได้มาครับผมมื้อนี้ครับ มื้อนี้พากันมาเลาะ หาเบิ่งเห็ดอีกมื้อนึงครับคุณยายไพ่เพิ่นเห็นเห็ดตะโลเมื่อวานนี่บ่าวบอยเอาไปเพิ่นเลยว่า พามาหาเนี่ยมาสันครับก็เลยพากันมานะสีโศกสีหมานบ่นะครับมาฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานเนี่ยนะครับ มื้อนี้เป็นเสาร์ของวันที่ห้าครับห้าสิงหานะครับหกห้านะครับผมเดี๋ยวสีโศกสีหมานบ่เดี๋ยวมาติดตามกันครับผมสวัสดีครับ นะครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้
ป้าฮะ
เป็นเสาร์ของวันที่ห้าครับผมพี่น้องครับ พากันมาเลาะเบิ่งเห็ดตะโลครับ หลังจากบ่าวบอยเก็บไปเมื่อวานนี้ครับมาพ่อ กะส่วนคุณยายไพ่มานะครับนํนะครับ
อืม
คุณยายไพ่กับมานํนะครับ
โอ้ยมัน
คุณคุณยายไพ่กำลังเก็บอยู่ครับ ผมพี่น้อง พี่น้องผม อู้ย ปาดคุณยายไพ่สวัสดี เอฟ ซี แน
จ้าส่วัสดีค่ะ พอเจอกันหลายมือ มือนี่มา
เพิ่นไปกับลูกชายเพิ่นนะครับเมื่อนี้ลูกชายเพิ่นบ่ได้มา
มือนี่มาน้ำเบาบอย
นี่ครับผมมาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง
เป็นหอนยายไพ่ในเด้อ
ครับผม
มาเก็บเห็ดตะโลนกันเด้อ
คุณยายไพ่เพิ่นเพิ่นเห็นบ่าวบอยเก็บไปเมื่อวานนี้เพิ่นก็เลย พากันชวนกันมาอีกครับนี่ โอ้คุณยายไพ่เพิ่นเพิ่นมักนะครับมากินครับกับลูกชายเพิ่นก็มากินคือกันนะครับ
ปุ่น
นี่พี่น้อง ขูดดินออกไปน้ำครับผม
ล้างง่ายเบิด
พี่น้อง
เก็บกับอยู่มือค่ะนี่
กำลังตะปุติปิ มันมืนพี่น้อง มันตลาด มันตุลุยตุลุยพี่น้อง
ตะโหลมือ
อ่า
นี่ดอกหนึ่ง
บ่าวม่วนครับ
เห็นไหม
สวัสดีครับ
น่าเห็นไหม
มาเก็บเห็ดตะโลน้ำกันได้ครับเด้อ
คุณ
เห็ดตาโล
หือ
มันคือเหยียบ
เอานั่นเลยเอาไหม อู้ยคุณนะ เปิดใบตองออกบ่าวม่วน
ตาโล
เมื่อนี้ลุยเห็ดตาโลกันครับพี่น้องครับมาเด้อครับเก็บเห็ดตาโลครับ เก็บไว้โดนก็ได้ครับผมพี่น้องนี่บ่เสียเนาะแม่เนาะ
เสียดอก ต้มสุกก็จังเอาใส่ไว้
ให้โก สัมพังมีกินครับผมพี่น้องเก็บใส่ตู้ไว้ครับผมพี่น้องครับนี่นี่ดอกหนึงบ่ม่วนนี่
ต้มซะก่อนให้มันสุก
เอานี่ก่อนเดี๋ยวคุณยายไพ่ที่เก็บก่อน
ไปเอาโลด
<laughs> โอ้สองดอกเลย
นี่
คุณยายไพ่เก็บแล้วจ้า เก็บเก็บไม่เก็บ
แถวอื่น
แต่ปัญหามันได้เฮ็ดแนวอื่นมันสิปนกันมันสิเปื่อน
มีบ่เห็ดตะโลเห็ดตะแหล่
มี ม
มีเยอะแยะเลย
ี
บ่บอกเอาเห็ดตะโลมาใส่นี่
บ่บ่เป็นหยัง
แต่ว่าไม่ถุงก็มาเอา
ขาเพิ่นแห้งแสบครับพี่น้อง ก็ขึ้นอยู่กับผู้มักอีกคือเก่าล่ะครับผมพี่น้องครับ ครับ ครับ ก้อยหมูวันนี่แบบแซ่บเลยพี่น้องผม อีกดอกนึงครับ เสียเวลาเนี่ยเด้อครับตะโล ดอกนี้เฮงไงพี่น้อง ออด มันเป็นลูกกอบพี่น้องเลย โอ้ย เฮ็ดของหวานก็ได้เด้ครับผมพี่น้องนี่ เพราะว่าที่เพิ่นเป็นวุ้นๆนี่ครับผม คันเฮาเฮ็ดของหวานนะครับใส่กะทิใส่หยังนะครับ มันสิเป็นคือจังพวกวุ้นบักพร้าวเลยครับผมพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้า มี เอฟ ซี เพิ่นถามเขามานะครับ ว่าเห็ดตะโลเป็นรสชาติแบบใด เพิ่นเป็นรสชาติที่แบบกรุบๆนะครับผมกรุบๆบ่มีกลิ่นหืนกลิ่นกลิ่นสาบของเห็ดนะครับมันเป็นกลิ่นธรรมชาติ แบบอันนี้เลยครับเขาก็ปรุงรสปรุงใดเอาครับผมพี่น้องครับ โอ้ยพี่น้องมีแต่ดอกใหญ่ๆ นะครับพี่น้องอู้ดอกงามแฮง กิโลละแพงอยู่เด้ครับผมพี่น้อง ตาโลครับน้อยครับล้างยากแน่จักน้อยครับ ของแสบธรรมดาครับผมพี่น้อง มามันกำลังเก็บอู้ดอกบักใหญ่นึงพี่น้อง ปาดขาแล้วก็เอาอันนั้นดินดินรอบๆออกบ้ามัน ดอกใหญ่ๆเลยพี่น้อง นี่บางมันดอกนึง มีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะ
อืม
อุ้ยบ่าวมัน
ใหญ่กว่านั้น ฮะเกือบ
ปูนข้างพุ่นข้างในก็มี
เกือบเท่าไข่ไข่เป็ดเบอร์ศูนย์บ่ บ่บ่ไข่ไข่ไก่เบอร์
<laughs> ไข่ไก่ ไข่ไก่เกี่ย
อู้
สามดอกสามดอกเลยครับผมพี่น้องครับ ปาดออกขูดออกครับผม คุณข้างในคุณครับวางมันกำลังออก ดอกนึง เก็บข้าวเดียวได้ครับผมพี่น้อง นะครับ
นี่เมื่อกี้เหรอ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวครับ คุณน่ะคุณน่ะ ฮะ แมน ครับผมพี่น้องครับดอกพอดีเลยครับ ผู้มากินก็มากอีดีนะครับผมเห็นตะโล มึงพี่น้อง เอ้ย เบิ่งนี่ครับผมบ่แม่นดอกนิดหน่อยครับ พี่น้องดอกนึงครับ ตาโลครับ เห็ดตาโลตาเลือก ผม จุ่มนี่ครับ หนึ่งขาสองขา เนาะ ปาดดินมันออกก่อนครับผม มันจะได้ไผ่แบบงามเลยพี่น้องสามดอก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 
จุ่มเลย
นี่พี่น้อง
จุ่มหมกไง
เดี๋ยวได้ไหมเด้อ
อืมพี่น้องจุ่มหมกไง
เก็บเลยจ้า
ตัดเอาเลยตัดขาพร้อม ขูดขี้ดินออกพร้อม
เม็ดล่างมันจังบ่ได้ใช้เวลาโดนจ้า
อืม มือหอนจังบ่ยากพี่น้องเอ้ยั
คร บงามๆครับพี่น้อง ดอกนี่พี่น้อง
ปล่อยนั่น
โอ้ยดอกนี่
โอ้ยข่อยนี่มันไงเสร็จเลยอันนี้
ก็ได้ พี่น้องพี่น้องบ่าวบอยโศกมันบ่าวบอยโศกมัน โศกมันโศกมันพี่น้องมาเบิ่งอันนี้ครับ พี่น้องพี่น้องพี่น้องเอียงนี่เอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเอียงนี่พี่น้อง โอ้ พี่น้อง โอ้ยเบาม่วนเบาม่วน
ครับพี่พี่พี่
เปิดออกเปิดออกเบาม่วนเปิดออกเปิดออก เปิดออกให้พี่น้องเบิ่งน้ำค่อยๆค่อยๆค่อยๆพุ่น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 เบาม่วน เราถ่าพี่หัวดินเพิ่นอัน มาเก็บน้ำกันครับผมพี่น้องครับ นี่พี่น้อง อ้ายมาพี่อ้าย มาพี่ พุ่นพี่น้องน้ำเบาม่วนครับพุ่น เห็นเบาม่วนบู้ทางพุ่นพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันครับกับเบาม่วนครับทางพี่ครับ พุ่น โอ้ย พี่หัวดินมามามา เอิ้นคุณยายไพ่มานำ
อ๋อเฮ็ด ได้ไพ่มาพี่ ป๊าดพี่น้อง
พี่น้อง
โศกหมานแล้วครับ เห็ดปวกแดงโอ้พี่น้องครับผม
โอ้ยพี่น้องคุณน่ะ
หมานแล้วหมานแล้วคุณน่ะคุณน่ะพี่น้อง
มึงเลยพี่น้อง
โอ้เสียบออกเสียบออก
โอ้หนึ่งงามๆเลยพี่น้องคุณนะครับ
พี่น้องครับ โอ้หมูหนึ่งบักใหญ่เลยพี่น้องครับ นั่น
พี่น้องครับ คุณนะครับมือนี้มาน้ำกันเอาน้ำกันสี่คนบ่ฟ้าปานใดหรอกครับให้พี่น้องเพิ่นได้เบิ่งภาพรวมๆกันก่อนครับผมพี่น้องพี่ พี่อีกช่องหนึงครับผม มึงแน่พี่น้อง
มันเกิดที่เบิดทุกหมองทุกแกพี่น้องผม
โอ้ ยคุณนะ
ผมครับ อุดดอกตูมสวยๆเลยครับฟังผล
มาน้ำกันสี่คน มันมันไปด้วยกันเลยนะจ๊ะ
นะครับ
คุณนะอ้ายจะเบิ่งแน่ มึงแน่อ่ะเก็บเลย
ใช่แล้วมันจังเป็น
ให้ป้าม่วนกับคุณยายไพ่เก็บน้ำกัน
เก็บปลาม่วนเก็บ
บ่บอที่ท้ายเอาดอกครับผมให้เพิ่นเก็บเอาครับ
อืมปลาม่วนเก็บเอา
ดึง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 ได้บ่แม่
ขอ
เนี่ย
ป้าม่วนดึงเลย
หมูนึงครับ
ดึงจังสิบ่
ดึงขึ้นบ่นั่นคุณ
ขึ้นในตัว
เออขินเอา จับเอา
อันนี้ก็ตาอายด้วยนี่
งัดขึ้น
บ่ม่วนดึงเอา ดึงขึ้นอยู่
มันดึงเมื่อคืนมันบ่บานมันดึงเมื่อคืน มันจะขาด ถอนเอาถอนเอา เราบ่บ่เก็บแล้วครับให้คุณยายไผ่กับบ่าวม่วนเก็บกับพี่ห้อยดินครับคุณนะ พี่น้องเบิ่งแน่
สุกมันนะครับพี่น้องครับ
คุณยายไผ่ได้กลับนึงแล้วครับ
กำหนึ่งแบบพี่น้องเจ้ากระจ้าก่อนมันหล่นมือ
ถือว่า เป็นโจกนะครับ
เก็บเอาบ่ม่วนเก็บเอา เก็บเอา
บ่ม่วนเก็บเอา
นั่นเอาดอกซุ้มดอกใหญ่ๆนะบ่ม่วนนั่นนั่นเออ นี่บ่าวบอยสิมาเบิ่งทั้งพี่ครับบัดนี้ครับ
สองดอกเอาบ่ขืนบ้าม่วน
เบิ่งแน่ บ่ม่วนมาเก็บพี่แล้วสิงัดให้ไว้
บ้าม่วนไปเอาดอกตูมหุ่นเจ้า
อึ๊บ นี่ นี่ เก็บเอาเลยเก็บเอาเลย มึงเก็บเอาทุ่มนี้ก่อนนี่งัดงัดขึ้นนี่ อึ๊บ อ่ะ อ่ะ เอาใส่ตา ว่าท่านนี้ว่าท่านนี้บาดเนี่ยนี่นี่นี่ นั่นน่ะแม่แม่แม่นั่นดอกนึง นี่ดอกนี้หน่อยแม่อยู่หันน่ะอันตุปุน่ะ
ง่ายง่ายเก็บ
อันนี้น่ะ
ตุปุนั่นแหละ ดินมันก็ ทุบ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 ไว้คือเก่าอ่ะพี่น้อง
บานพี่น้องแต่ว่าแต่ยังแข็งอยู่ครับ
พี่น้องดินเก็บอยู่คนครับ ใครอยู่ครับมาพอหมูนึงไงเติบอยู่เด้พี่น้องนี่
นี่ว่าม่วนนี่
ยังเติบอยู่ครับ
โอ้ย โศกหมาดนะครับมื่อนี้ครับ โอ้พี่น้อง บ่าวม่วนมาพอครับนี่ครับ
อืม ว่าม่วนพวกเฮ็ดปวกแดง
โอ้ยปวกแดงดอกกำลังงามพี่น้อง นะครับ
ทุ่มหน่อย
พี่น้องเพิ่นก็มาหาอยากหากินกันครับผม ครับเพิ่นมากันสามสี่คนอยู่ครับ เพิ่นมาหาเห็ดตะโลคือกันกับบ้าบอยแล้วครับผม <laughs> ครับ บ่าวม่วนบ่าวม่วนเห็นบ่ เก็บเอาเก็บเอา นี่ บ่าวบอยก็ได้เห็ดตะโลแน่อยู่ครับผมนี่มาพอเห็ดปวกอยู่นี่ครับพี่น้อง
บ่บอยพออีกแล้วครับโมนึง
เมืองแน่พี่น้อง
ฟังนั่นก็มีบ่ม่วน บัว
นะครับ เอาเก็บเอา
เก็บเก็บเอาม่วนเก็บ
งัดออกใต้ๆเอองัดขึ้น เออ
นี่ครับพี่น้องครับ
โอ้ยพี่น้อง
ก็งาม
ดอกเห็ดกำลังงามครับ ว่าบัวที่ท้ายเอาอย่างเดียวครับบ่เก็บแล้วครับ อยู่ทั้งกันแล้วครับผมพี่น้อง
ดอกแดงพี่น้องครับ
งัดงัดพี่น้องดินงัด
เก็บเอาหมดเก็บ
เอาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแน่เอาม่วน นี่นี่เอาให้พี่น้องเบิ่งแน่นี่
ถ่ายกัน นะครับ
โอ้ เบาดินเสียเฉียนเอาพี่น้อง
ถ้ามันแก่มันก็สิเป็นฟุยฟุย
ป้าพี่น้อง
โอ้ ยเห็ดปวกแดงเห็ดปวกแดงเห็ดปวกแดง
นี่ห้าพี่พี่
ใส่หาใจ
นี่นี่
ใส่
หนึ่งสอง
สีไหน
โอ
สามสี่ห้า
้
นี่เห็ดปวกแดงข่อย
อะ จิ้มเลยจ้าพี่ห้อยดินจ้า
จิ้มจิ้มจิ้ม
นี่จิ้มรถแม่จิ้มเอา
จิ้มไปหมดแม่จะให้เราจิ้มอย่างเราเอาบนละ
เอาสองดอก
โอ้ยฮะละเอา
ให้เราเอาสองดอกเราก็เอาสี่ดอก
เอาดอกเดียว
พี่ข้างล่าง
พี่ดอกหนึง
ใส่
ข้างล่างก็มีอีกดอกนึง
ใส่
นี่
ขอนสีมันหนีไหม
นี่นี่นี่
นี่ เอาไปเนี่ยพอเห็นวันนี้เอา ได้กินมั้ยเนาะ
แม่นแล้วคนว่าอยู่ผี
เอาจิ้มเอา แบ่งกันได้ไฟกินดอกเดียวกับพ่อดอกมันหน่อยดิ
ดอกเดียวก็อิ่มดอก
ยายไพ่มาผู้เดียวกะหาร
โอ้ แต่มันคือเจ้าของแต่ดอกบาทนี่
ยายไพ่มาผู้เดียวได้หลายก็เฮาเด้เฮามาสามคนเฮาได้สี่ดอกอ่ะ
โอ้ย
ยายไพ่มาผู้เดียวได้สองดอก
ผู้นี้มาผู้เดียวได้สองดอก
เบิ่งนำกันอีกครับพี่น้อง
โอ้ยแต่มัน
ออกออกแม่อยู่
มาครับผมพี่น้องครับ พากัน หายางไปเรื่อยๆครับผมพี่น้อง
ไปเรื่อยที่รถไฟองนี่
ย่าง
กระโดดน้ำบาม่วน
ย่างไปเรื่อยๆครับ
เติบอยู่ด้วยครับ
คอยก็ได้รับเติบอยู่แล้วครับ
เห็ดตาโล่มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยครับ
มากับพ่อได้อยากได้กินอยู่แล้วครับใครก็บ่มาเนาะคุณแม่เนาะ
ใส่ก็บ่มาได้ยังนี่
เอ้ยก็บ่มามันบ่แม่นยามเห็ดสิ ออกใหม่ๆครับพี่น้อง
มันยามเฮ็ดมันไหลแล้ว
เห็ดเปิดไว้
ต้องรอเพิ่นดินแห้ง รอรอให้ดินแห้งอีกรอบนึงเนาะแม่เนาะ
อืม เบิดรุ่นมันเบิดชุดมันนะพี่น้อง
หมดสุด
ดินแห้งรอบนี้
ดินแห้งรอบนี้บานนี้เพิ่งจะเกิดค่ะ
ผมว่ามันสิออกแบบหลายเลยล่ะ
มาครับผมพี่น้อง
เกิดอีกเพิ่งเกิดให้กินอยู่
ตามมา
เลี้ยงชีวิตคนเลี้ยงชีวิตมนุษย์อยู่ดงตะปูก็ได้
ข้าได้พ่อ ก็สิออกเมื่อข้าได้พ่อข้าได้มีเห็ดเก็บอีกครับผมพี่น้องครับตามมาครับ
อ้าว
หาเห็ดตะโลน้ำกันครับพี่น้อง
จะทายให้อ้วนเด้อ
<laughs> ใช่ครับเห็ดตะโลได้หลายป่ะครับ โอ้นี่นี่ครับผมพี่น้องนี่ หาน้ำกันไปเรื่อยๆแล้วครับผมพี่น้องพี่น้องมันจะหายาหากิน
แม่เป็นปากกาให้กับพี่ตาที่ตู
คุณอาอุปกรณ์ใส่เห็ดตะโลอีแม่แห้งดีแล้วครับเห็ดถุงแยงใส่ แม่เวลาล้างเห็ดตะโลเขาเฮ็ดจังไดแม่
ใส่สวิงนะใส่สวิงเสลียเสลียออกโอ้เพิ่นหมานตัวนี้เพิ่นได้เฮ็ดบกฟานบักหลาผู้งามๆ
ใช่สวิงเหรอ
อ้วน
ดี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 
ใหญ่ๆ
คุณแม่เป็นมาหาเห็ดตะโลครับ
บ่บ่อยนี่
แม่อยู่บ้านใดครับ
อ๋อ เราบ่ม่วนก็ได้
อยู่บ้านสมิง
อ๋อ
ป้าบายแม่อยู่บ้านสังมิง
อยู่บ้านเจสมบัตินั่นบ่
ม่วนเออม่วนมาน่ะก็ไม่แต่ว่าสมิงนี่นั่นหลาย
อ๋อ
ที่เขาออกไปนั่น
เก็บเลยบ่ม่วนเก็บเลย ป้าพี่หัวดิน
เพื่อ
อีพออีพออีแม่บาทนี่
อืม บ่อยเม็ดปวก
ไอออกมาจากงาใหม่เนี่ย
เออ ได้ดอกเดียวก็บ่เป็นหยังหรอกพี่น้องเอ้ยนี่แหละ
ว่า มันคุ้มแล้วล่ะ
คุ้มแล้วคุ้มแล้วปนแล้ว
สำนีกับปน ปนปนใส่ปลาทูตัวหนึ่งกับอิ่ม
ว้าวว้าว
<laughs> พี่น้องน้องให้โจทย์ โอ้ยพี่น้อง ไม่โจทย์นี่ โอ้พี่น้อง
พี่ดิ
นะครับ
นี่ดิ
ไม่โจทย์ไงพี่น้องใส่ละว่าน้องมัน นี่ใส่
นี่
หักเลย ครับผมพี่น้องครับพากันออกมาแล้วครับเห็ดบ่าวม่วนบ่าวบอยแล้วก็พี่หัวดินนะครับร่วมกันในกระตาหนึ่งครับผมพี่น้องครับ นี่ครับผม เก็บมือนี้ร่วมกันก็ได้หลายอยู่ครับผมในกระตาหนึ่งพอดีครับเห็ดปวกแล้วก็เห็ดตาโลครับบ่เต็มตาปานใดครับผมพี่น้องนี่ครับ นี่ดอกงามๆดอกงามๆใหญ่ๆครับผม
ก็ตะโลดอกไงเนาะ ดอกง่ายๆครับพี่น้องครับ
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจลูกหลานครับบ่าวบอยเรียนที่อีสานพี่หัวดินที่อีสานครับ
ครับผม
น้องเมฆน้องไอเจ้าหน้าที่อีสานพอลอครับบ่าวไก่โคกหล่นบุพอลอนะครับผม
บ่เบิ่งบอกกระตาข่อยงามงามคนน่ะบอกหลายหนึ่ง
คุณยายไพ่คุณยายไพ่เอามาเบิ่งเนี่ย คุณยายไพ่ได้เห็ดตะโลกับอัน
หุ่นจำหน่อยดีเลย
กับเห็ดปวก เพิ่นเอากระตาใหญ่มากครับบ่สู่สามคนครับผม
เพียบเพียบยังบ่เพียบเพียบ
เอาเขาหาสามคนเนาะกันจังสี่ล่ะ
นายเอ้ย สามคนกับหนึ่งเอ้ยสามลุมหนึ่งพี่น้อง
อันนี้เราได้บักหลายเนี่ยพี่น้องนี่
เออสามลุมหนึ่งมันสิสู่สามได้เนาะ
สมเราอยากมา สมเราอยากมาอยู่หรอครับผมพี่น้อง
ใช่เป็น
ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณแม่ๆครับขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งเก่าและใหม่ครับที่ให้ความฮัก อ่าแล้วก็ตอบคอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วก็ให้คอมเมนต์เข้ามาถามไทยบ้าบอยแล้วก็ แม่ๆที่โทรเข้ามานะครับบอกว่าแม่คอมเมนต์ว่าเป็นลูกสิกะลูกก็ขอขอบพระคุณหลายๆครับขอบคุณแม่ๆทุกๆคนเด้อที่เบิ่งแย่งลูกหลานครับ
คิดฮอดยามไปหาเขียดเนาะ
ครับผมพี่น้องครับ
พ่อกองมันจะเสียเป็นหลอกไปหา
สำหรับที่นี่บ้าบอยก็ ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผมพี่น้องครับบ่าวบอย
มือสงสาร
พี่ห้อยดิน คุณยายไพ่
ยามใดก็
แล้วก็บ่าวม่วนก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆครับจังไดก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อที่ซอยดูแลและเบิ่งแย่งลูกหลานครับสำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็ขอไว้สำนีสกอนขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนครับผมพบพ้อกันใหม่ในมื้อหน้าครับสวัสดีคร
ขึ้นยามนั่น
สวัสดีคร
จ้า
ั
ับ
บ
บ๊ายบาย